เอาละสิครับคุณผู้ชมครับเปิดเรื่องช็อกเรื่องจริงช้างศึกโคตรเกมรุกจู๊ดเบลทิ้งอังกฤษซบทีมชาติไทยเป็นบารมีโดยแท้ครับมาดามแป้งลากเปลี่ยนสัญชาติและก็จะเป็นจุดเปลี่ยนของไทยเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับตำแหน่งที่ขาดหายไปบอกเลยว่าการรวมตัวกันของเกมรุกไทยเราเนี่ยมันน่าสนใจมากๆซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับกับเรื่องราวแนวรุกของทีมชาติไทยเราครับตอนนี้เป็นปัญหาอย่างมากโดยเฉพาะเรื่องของความเด็ดขาดอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันเลยนะครับทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเนี่ยปัญหาตอนนี้มีเพียงแค่ตำแหน่งศูนย์หน้าเพียงอย่างเดียวที่ยังไม่มีตัวแทนของธีรศิลป์แบบชัดเจนนะครับก็สลับสับเปลี่ยนกันลงนะทั้งปรเมศอาจวิไลพาดิกกุตาบสั้นหรือว่าธีรศักดิ์เผยพิมายเรายังไม่มีแนวรุกหน้าตัวเป้าตัวหลักตัวจริงเลยแต่อีกหนึ่งผู้เล่นที่จะมาแก้ปัญหานี้ครับอัปเดตกันสดๆร้อนๆซึ่งก็เป็นจูดซุนซับเบลครับอีกหนึ่งกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษที่ปัจจุบันตอนนี้เล่นอยู่กับแอตเลติโกซานลูเกโนในฟุตบอลลีกาสามของสเปนโดยเจ้าตัวครับโอ้โหพลิกผันและก็พลิกคาดได้ออกมาส่งสัญญาณถึงมาซาทาดะอิชิพร้อมลงเล่นให้กับทีมชาติไทยเราซึ่งล่าสุดเนี่ยมีการถอดไอคอนรูปธงทีมชาติอังกฤษออกจาก ไอ จี ของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยมันก็ตรงกับที่ก่อนหน้านี้มาดามแป้งออกมาสัมภาษณ์ว่าการที่เราจะได้จูดเบลเนี่ยมันเป็นเรื่อง ห้าสิบ ห้าสิบ ซึ่งมีโอกาสจะได้อยู่แล้วแล้วการที่จูดเบลถอดธงชาติอังกฤษออกแบบนี้หน้าไบโอ ไอ จี ของตัวเองมันก็ยิ่งทำให้ตัวของเขาเองเนี่ยตัดสินใจได้แล้วว่าจะร่วมทีมชาติไทยชุดใหญ่ซึ่งหลังจากนี้เหลือเพียงให้เจ้าตัวครับทำฟอร์มขึ้นมาถูกใจโค้ชอิชิและก็ต้องได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องและก็จะทำให้เป็นหนึ่งตัวเลือกของโค้ชอิชิได้เลยสำหรับหน้าเป้าของไทยเราส่วนเรื่องของเอกสารตอนนี้ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าได้รับรายงานออกมาแล้วว่านักเตะมีการทำเอกสารไว้รอสักพักแล้วน่าจะไว้รอตั้งแต่เราคัดฟุตบอลโลกเจอกับสิงคโปร์แมตช์นั้นนะครับที่เราชนะ สามหนึ่ง แต่ว่าก็ตกรอบอยู่ดีซึ่งจูดเบลเนี่ยทำตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับคือทำไว้แหละถ้าเกิดได้ไปฟุตบอลโลกจริงๆได้เข้ารอบแบบคัดเลือกจริงๆจูดเบลพร้อมที่จะมาเล่นกับทีมชาติไทยเราแต่ณตอนนั้นเนี่ยโอกาสของไทยเราก็หลุดลอยไปการที่จะได้ตัวจูดเบลมันก็ยิ่งห่างไปอีกครับแต่ว่าฟอร์มของจูดเบลเองก็ไม่ได้ดีครับจนต้องย้ายไปร่วมทีมในลีกาสองของสเปนจากนั้นย้ายลงมาเล่นลีกาสามของสเปนโดยตอนนี้ก็ยังทำฟอร์มแบบไม่น่าพอใจเท่าไหร่นะครับโดยเล่นให้กับโคโดบาต้นสังกัดปีที่แล้วไปเจ็ดแมตช์และก็เล่นให้กับซานลูเกโน่เนี่ยไปห้าเกมซึ่งเป็นการยืมตัวจนจบฤดูกาลอยู่ที่ตัวของจูดเบลแล้วครับว่าจะพัฒนาฝีเท้า ของตัวเองได้มามากขนาดไหนเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วได้รับโอกาสลงเล่นเพียงแค่แปดนัดเท่านั้นและก็ยิงไปเพียงแค่หนึ่งประตูซึ่งก่อนหน้านี้ครับฟอร์มของจูดเบลเนี่ยเรียกว่าร้อนแรงและก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นน่าจับตามองของทีมชาติอังกฤษและเคยติดทีมชาติอังกฤษทุกชุดเลยก็ว่าได้ตั้งแต่ สิบห้า สิบหก สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจูดเบลติดมาหมดแล้วนะครับเหลือเพียงแค่ชุดใหญ่ที่ตัวเขาเองก็พร้อมได้รับโอกาสแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่เป็นแบบนั้นครับฟอร์มก็ไม่ได้ดีวันดีคืนเหมือนกับตอนที่เป็นเยาวชนพอเล่นชุดใหญ่แล้วเนี่ยตัวเลือกของสโมสรแต่ละทีมมันก็มากขึ้นนะครับถ้าหากปั้นเยาวชนไม่ได้เขาก็เลือกซื้อมาซึ่งจูดเบลต้องเอาชนะตรงนี้แหละก็เคยอยู่กับอะคาเดมี่ของเชลซีเนี่ยตั้งแต่เก้าขวบแล้วก็เคยลงเล่นในกับทีมชุดใหญ่มาแล้วในยุคของในยุคของทูเคิลนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนที่จะย้ายไปร่วมทีมของสเปอร์เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งก็ทำผลงานเยาวชนได้ดีเหมือนกันนะครับลงเล่นไป ยี่สิบสาม เกมเนี่ยยิงไป สิบ ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์ทำการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในรุ่นเยาวชนด้วยก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะตัดสินใจหาความท้าทายใหม่ๆกับคอร์โดบาในลีกาสองของสเปนคือมันเป็นฟุตบอลอาชีพแบบแท้จริงนะครับก่อนหน้านี้ก็เป็นเยาวชนเป็นฟุตบอลสำรองเนี่ยมันก็ไม่ใช่อาชีพแต่ว่าย้ายมาโคโดบาปั๊บเล่นลีกอาชีพจริงๆจูดเบลฟอร์มไม่ปังขนาดนั้นนะครับแล้วการเซ็นสัญญาเนี่ยเซ็นถึงสองปีซึ่งมาดามแป้งก็ได้เปิดเผยก่อนหน้านี้แหละอย่างที่ผมบอกไปโอกาส ห้าสิบห้าสิบ ที่ทีมชาติไทยจะได้จูดเบลมาร่วมทีมมาดามแป้งก็เคยพูดไว้ก่อนที่จะถึงช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมครับที่ผ่านมาเมื่อกี้แล้วอีกคนนึงก็เป็นเอริกคานครับที่ตอนนี้มันก็ยังเป็นปัญหากับทีมชาติไทยของเราแต่ว่าในรายงานเนี่ยจูดเบลน่าจะมีโอกาสกว่าเอริกคานเพราะว่าเอริกคานฟอร์มยังร้อนแรงนะครับและก็สามารถเล่นฟุตบอลอาชีพยึดตัวหลักของสโมสรได้ซึ่งตัวเขาเองก็ยังอยากลุ้นติดทีมชาติสวีเดนชุดใหญ่อีกสักระยะหนึ่งแต่ว่าจูดเบลเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ลุ้นแล้วนะครับอายุอานามก็ ยี่สิบสาม ปีสมควรที่จะติดทีมชุดใหญ่ได้แล้วนะครับเพราะถ้าเกิดเลยวัยไปกว่านี้เนี่ยรุ่นน้องใหม่ๆอาจจะขยับขึ้นมาแล้วก็จะทำให้เจ้าตัวหลุดโผจากทีมชาติไปเลยเดี๋ยวเรามาเช็คผลงานของจูดเบลกันหน่อยครับเดี๋ยวผมมาไล่ตั้งแต่ทีมชาติอังกฤษนะตั้งแต่ ยู สิบห้า เนี่ยก็ได้ลงเล่นไปสี่เกมยิงหนึ่งประตู ยู สิบหก ของอังกฤษลงเล่นไปเจ็ดเกมยิงไปหกประตู ยู สิบแปด ของอังกฤษเนี่ยลงเล่นไปห้าเกมยิงไปสองประตูอังกฤษ ยู สิบเก้า เนี่ยก็ลงเล่นไปสองเกมยิงไปหนึ่งประตูยิงแทบจะทุกชุดเลยนะครับรวมไปถึงการเล่นเยาวชนกับเชลซีนะครับ ยู สิบแปด เนี่ยลงเล่นไปยี่สิบห้าเกมกดไปยี่สิบสามประตูโอ้โหแล้วก็เล่น ยู ยี่สิบสาม เนี่ยลงเล่นไปสี่สิบเกมกดไปห้าประตูก่อนที่สุดท้ายเลยของฟุตบอลเยาวชนครับจะย้ายมาร่วมทีมกับฮอนแนมฮอสเปอร์ในรุ่นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับลงเล่นไปสามสิบสามนัดเนี่ยยิงไปสิบสี่ประตูแปดแอสซิสต์นี่คือผลงานในระดับเยาวชนของจูดเบลครับแต่ว่าในระดับอาชีพเนี่ยยังไม่มีความโดดเด่นซึ่งยังยิงประตูไม่ได้กับคอร์โดบาเลยแล้วก็ ซันลูเกโนด้วยแต่เท่าที่ดูฟอร์มส่วนตัวเนี่ยเหมาะกับทีมชาติไทยของเรามากๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เรายังขาดหน้าเป้านิวธีรศิลป์ซึ่งจู๊ดเบลอาจจะมาเติมเต็มในตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นแพทริกเหมือนเดิมอันนี้เรายังไม่ทราบนะว่าถ้าเกิดได้มาจริงๆจะเล่นเข้ากับแท็กติกของโค้ชอิชิได้หรือเปล่าเพราะกองหน้าของเราตอนนี้เนี่ยถ้าให้นับดีๆเลยยังมีสุภชัยใจเด็ดยังมีพาทริกกุตาฟสันยังมีธีรศักดิ์เผยพิมายและก็จะยังมีปรเมศอาจวิไลที่เป็นสี่ชุดสี่ผู้เล่นที่โค้ชอิชินั้นเลือกใช้งานซึ่งในแต่ละทัวร์นาเมนต์เนี่ยใช้งานกองหน้าแตกต่างกันไปครับอย่าง FIFA Day รอบล่าสุดที่เราเจอกับศรีลังกาเจอกับอัฟกานิสถานเนี่ยก็เป็นพาทริกกุตาฟสันที่ได้ลงทั้งสองเกมและก็สามารถยิงประตูได้ด้วยแต่เท่าที่ผมมองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความเด็ดขาดที่พาทริกเองก็ยังใช้โอกาสเปลืองอยู่กับตำแหน่งหน้าเป้าตำแหน่งนี้นะครับอย่างเจอกับศรีลังกาเนี่ยหลุดเดี่ยวไปก็เยอะโอกาสยิงก็เยอะแต่ว่าก็ยังทำเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้เปลี่ยนได้ไม่แค่หนึ่งประตูซึ่งมันก็เป็นจังหวะง่ายๆนะครับจังหวะประตูเราขึ้นนำสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ต้องมาดูกันแหละว่าโค้ชอิชิจะเลือกหรือเปล่านักเตะตอนนี้มีใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าเรียกก็มาถ้าไม่เรียกเนี่ยก็ไม่มาก็ขึ้นอยู่กับทางฝั่งของจู๊ดเบลด้วยยอมทิ้งธงชาติอังกฤษสักขนาดนี้มาซบทีมชาติไทยมันจะเป็นโคตรเกมรุกของชุดใหญ่เราเลยงานนี้ได้อีกหนึ่งอาวุธเด็ดสำคัญอวสานปืนฝืดกันเลยทีเดียวเอาละมาต่อกันที่อีกเรื่องราวนึงครับพูดถึงชุดใหญ่กันไปแล้วมาพูดถึงรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีกันบ้างน้องๆเยาวชนของเราชุดนี้เนี่ยเป็นชุดความหวังมากๆของสมาคมของแฟนบอลชาวไทยของประเทศไทยซึ่งล่าสุดครับก็ได้มีการซ้อมครั้งแรกที่ซาอุดิอาระเบียแล้วก็จะมีเวลาปรับตัวประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับเพราะว่าเกมแรกของทีมชาติไทยอายุ สิบเจ็ด ปีเนี่ยจะต้องลงแข่งขันตั้งแต่วันที่ สาม เมษายนพบกับอุซเบกิสถานซึ่งการซ้อมครั้งนี้เนี่ยเป็นการเตรียมความพร้อมเลยและก็เน้นไปที่การปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศและสภาพแวดล้อมที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล สองพัน เมตรนะครับรวมถึงมีการฟื้นฟูร่างกายหลังเดินทางมาจากกาตาร์และเราเนี่ยก็อุ่นเครื่องชนะกาตาร์มา สองศูนย์ โดยนักกีฬาทุกคนเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจอสิ่งใหม่ๆมากมายนะทั้งสภาพอากาศที่เย็นกว่าไทยหรือว่าต้องปรับระบบหายใจแล้วการไปที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็น่าจะช่วยให้ทีมได้ปรับตัวทั้งระบบกันเลยทีเดียวโดยน้องๆชุดนี้เนี่ยสิ่งที่อาจจะต้องปรับและก็เน้นหน่อยก็คือเรื่องของการจบสกอร์ให้มากขึ้นและก็ออกบอลกันให้ไวเพราะว่าอุซเบกิสถานนั้นเป็นทีมที่ pressing ได้ดีนะครับและก็เล่นเป็นทีมดีมากรวมไปถึงทักษะส่วนตัวเนี่ยอุซเบย์เขาไม่เป็นรองนะและความฟิตความอะไรเขาก็น่าจะเหนือกว่าเราโค้ชเด็ดเองก็จะเน้นตรงนี้เป็นพิเศษนะครับโดยก่อนที่จะแข่งขันเกมแรกน้องๆอายุสิบเจ็ดปีครับจะมีแมตช์อุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นอายุสิบเจ็ดปีอีกหนึ่งเกมพร้อมกับจะมีการตัดตัวให้เหลือยี่สิบสามคนสุดท้ายเพื่อแข่งขันชิงแชมป์เอเชียแน่นอนว่าทุกท่านเองก็น่าจะทราบกันแล้วว่าสิบเจ็ดปีของเรา จะมีลุ้นโควต้าไปเล่นฟุตบอลโลกถ้าเกิดผ่านเข้ารอบแปดทีมไปได้ก็จะไปเล่นโดยอัตโนมัติเลยนะครับเกมแรกเราเจออุซเบกิสถานวันที่สามเมษายนเวลาสี่ทุ่มตรงส่วนเกมที่สองเจอกับเจ้าภาพซาอุดิอาระเบียครับวันที่เจ็ดเมษายนเวลาเที่ยงคืนสิบห้านาทีและก็วันที่สิบเมษายนเป็นเกมที่สามครับเราจะเจอกับทีมชาติจีนเวลาเที่ยงคืนสิบห้านาทีเช่นเดียวกันโดยแมตช์ที่สำคัญที่สุดเนี่ยคงหนีไม่พ้นเกมแรกแล้วครับเราต้องเอาแต้มกลับมาให้ได้ถ้าเกิดมีศูนย์คะแนนเนี่ยโอ้โหโอกาสจะเข้ารอบมันก็ยากไปเต็มทีแต่ถ้าเกิดมีสามหรือว่ามีหนึ่งคะแนนเปิดช่องว่างในการผ่านเข้าเล่นฟุตบอลโลกได้อีกหนึ่งระดับซึ่งก่อนที่จะแข่งขันเนี่ยโค้ชของจีนคนใหม่ที่ดึงมาจากญี่ปุ่นก็ได้ออกมาบอกว่าสิบเจ็ดปีไทยเราชุดนี้เนี่ยร้ายกว่าซาอุนะครับคือเราเก่งมากจีนเองก็เริ่มผวาเราซะแล้วซึ่งเดี๋ยวยังไงมารออัปเดตความคืบหน้ากันได้นะครับอีกเพียงแค่ไม่ถึงสิบวันก็จะมีการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นรอเชียร์น้องๆทีมชาติไทยของเราได้เลยเชียร์ชุดใหญ่กันไปแล้วเชียร์ยี่สิบสามปีกันไปแล้วมาเชียร์สิบเจ็ดปีที่เป็นเหมือนรายการความหวังของประเทศไทยเรากับการไปเล่นฟุตบอลโลกครั้งแรกในรอบหลายปีรอชมรอติดตามกันได้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันแบบจัดหนักจัดเต็มได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย